โรงเรียนบ้านหนองบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มีนายจรัญ แรนราง เป็นครูใหญ่ มีจำนวนนักเรียนครั้งแรก สิบสอง คน เป็นชาย แปด คน หญิง สี่ คน เป็นนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงทั้งหมด โรงเรียนนี้สร้างโดยการรับบริจาคที่ดินของราษฎร ให้สร้างเป็นอาคารเรียนชั่วคราว โดยมีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สิบสาม ตารางวา ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มระหว่างหุบเขาถนนธงชัย อันสลับซับซ้อน อยู่ห่างจากประเทศสหภาพพม่า โดยมีแม่น้ำเมยกั้นพรมแดน โรงเรียนบ้านหนองบัว มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สมดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า มารยาทดี มีน้ำใจ ไหว้งาม ภายใต้วิสัยทัศน์ น้อมนำพระบรมราโชบาย มุ่งสู่การจัดการศึกษา ให้โอกาสทางการศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ ภายใต้การบริหารงานโดย นายองอาจศรีใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว นายวัฒนาวุฒิท้องฟ้าสีคราม รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว นายณัฐวุฒิขาวแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว นางสาวช่อพฤกษ์ มุ่งลา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว โรงเรียนบ้านหนองบัว เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และมีห้องเรียนบ้านมอเคอคี เป็นห้องเรียนสาขา โรงเรียนบ้านหนองบัว มีอาคารรวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ด หลัง ดังนี้ อาคารอนุบาล ดำเนินการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงอนุบาล สาม อาคารดาวเรือง ดำเนินการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง อาคารโพสุวรรณ ดำเนินการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ถึงปีที่ สาม อาคารศักดิ์พฤกษา ดำเนินการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ อาคารเฟื่องฟ้า ดำเนินการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อาคารอินทนิน ดำเนินการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม
รักที่สะสม
โรงเรียนบ้านหนองบัว ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนแสดงศักยภาพและผลงานทางวิชาการ ให้ผู้เรียนทำงานร่วมกับผู้อื่น และเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลให้ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสามดาว โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน โครงงานคุณธรรม โรงเรียนบ้านหนองบัว มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีความสามารถ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
การกีฬาที่สั่งสม มีความคิดพัฒนาค่านิยม ให้เหมาะสมเป็นคนดีของน้องบัว